นก อุษณีย์ ควงอาบี ร่วมทำบุญเปิดใจตั้งทนายสู้คดี ลั่นเอาผิดเกรียนคีย์บอร์ด จากกรณีตำรวจจับกุมนักแสดงสาวนก อุษามณีกับอาบี อดีตผู้จัดการดาราสาวจั๊กจั่น อคัมย์สิริ ในข้อหาหมิ่นประมาทผู้อื่นโดยการโฆษณา เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายนที่ผ่านมา จากนั้นนักแสดงสาวนก อุษณีย์ก็ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงถึงเรื่องที่เกิดขึ้นผ่านทางเฟซบุ๊กว่า ชี้แจงค่ะ เราไม่เคยหลบหนีหมายเรียกตามที่เป็นข่าวออกไป ไม่เคยขาดการติดต่อกับพนักงานสืบสวนเจ้าของคดี มีหลักฐานการติดต่อและหนังสือแจ้งเลื่อนเข้าพบครบถ้วน ที่มาโคราชเพราะรับปากชาวบ้านไว้เรื่องทำโรงทาน เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ไม่ยกเลิกนะคะ เจอกันเหมือนเดิมตามที่อสม.ได้ประสานไว้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สำหรับความคืบหน้าเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน ดาราสาวนก อุษณีย์ พร้อมด้วยอาบีได้เดินทางมาทำบุญที่วัดรวง ตำบลหนองงูเหลือม อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมา ตามที่ได้นัดหมายกับชาวบ้านไว้ก่อนหน้านี้ โดยมีชาวบ้านมาให้การต้อนรับและผูกข้อไม้ข้อมือตามประเพณีชาวอีสาน เพื่อเป็นการเรียกขวัญกำลังใจสู้กับคดีความที่ถูกกล่าวหา นก อุษณีย์ เผยว่า ในส่วนของคดีความให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย ซึ่งได้ตั้งทนายให้เป็นผู้ดูแลในส่วนของคดี หลังจากที่ตนนิ่งมานานไม่ตอบโต้ใดๆ ตลอดระยะเวลาที่ถูกสังคมกล่าวหา ทำให้มีเกรียนคีย์บอร์ดว่าตนในทางเสียหาย จึงให้ทนายรวบรวมหลักฐานเพื่อดำเนินคดีทางกฎหมาย พร้อมขอบคุณแฟนคลับที่ยังให้กำลังใจอย่างดีเสมอมา และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ